บทที่ เจ็ดร้อยสิบเก้า เลือกคู่ครองผิดคิดจนวันตายเลือกตระกูลผิดตายทันที เป็นไปตามแผนพันธมิตรทั้งห้าตระกูลผู้นำตระกูลอื่นๆตัดสินใจไม่โทรเรียกบอดี้การ์ดของพวกเขามาเสริมกำลัง นายท่านตระกูลหลีขอโทษนะครับ จู่ๆก็มีคนพูดขึ้นมา เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของหลีจืออก็แข็งทื่อทันที คุณหมายความว่าอย่างไร เราได้หารือกันแล้วจึงตัดสินใจมอบทรัพย์สินครึ่งหนึ่ง อย่างน้อยก็สามารถรักษาตระกูลของเราไว้ได้ ชายคนนั้นกล่าว ผมก็เลือกมอบทรัพย์สินครึ่งหนึ่งออกไปด้วยครับ ทันทีหลังจากนั้นผู้นำคนอื่นๆก็แสดงความเห็น ผมก็เลือกที่จะยอมจำนนต่อตระกูลเฉิน ผมก็เลือกที่จะยอมจำนน ผู้นำที่เหลืออีกสองคนก็แสดงความคิดเห็นแล้ว พันธมิตรทั้งห้าตระกูลได้ยอมยกธงขาวไปแล้ว เหลือเพียงตระกูลหลีเพียงตระกูลเดียวที่ตั้งใจจะต่อสู้กับตระกูลเฉินจนถึงที่สุด สีหน้าของหลีจืออดูแย่มากในทันใด เมื่อกี้เขาได้ขู่ผู้นำอีกสี่คนแล้ว โดยคิดว่าพวกเขาจะอยู่ข้างตัวเอง คิดไม่ถึงว่าทั้งสี่จะเลือกที่จะยอมจำนนแม่ง เมื่อเป็นเช่นนี้การข่มขู่ของเขาก็ไม่มีประโยชน์เลย แต่ทำให้เขาขี่หลังเสือแล้วลงยากซะด้วยสิเชี่ยในบรรดาพันธมิตรทั้งห้าตระกูลตระกูลหลีนั้นแข็งแกร่งที่สุดแต่ตอนนี้อีกสี่ตระกูลเลือกยืนอยู่เคียงข้างตระกูลเฉิน และตระกูลหลีก็ปิดประตูแพ้ในทันที พวกคุณบ้าไปแล้วเหรอ หลีจืออยังคงเกลี้ยกล่อมเป็นครั้งสุดท้าย และพูดอย่างโกรธเคือง วันนี้ตระกูลเฉินต้องการทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของพวกคุณ พรุ่งนี้เขาก็กล้าที่จะยึดทรัพย์สินทั้งหมดของพวกคุณ คิดสิคิดตระกูลเฉินก็แค่วางมาดใหญ่โตเพื่อตบตาผู้คนเท่านั้น จับเสือมือเปล่าหลังจากที่พวกคุณยอมจำนนตระกูลเฉินจะกลายเป็นยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของแปดตระกูลแห่งเยนตู ถึงตอนนั้นตระกูลเล็กๆอย่างพวกคุณที่สูญเสียทรัพย์สินไปครึ่งหนึ่ง ตระกูลเฉินจะเห็นพวกคุณอยู่ในสายตาไหม แต่ถ้าพวกคุณยอมที่จะยืนหยัดร่วมกับผม ด้วยความแข็งแกร่งของพันธมิตรทั้งห้าตระกูลของเรา ตระกูลเฉินจะมีโอกาสถูกเราทำลายล้างสูงเมื่อถึงตอนนั้นทั้งห้าตระกูลของเราแบ่งตระกูลเฉินร่วมกัน ซึ่งจะทำให้ความแข็งแกร่งของพวกเราเพิ่มมากขึ้น หลีจืออกังวลใจมากแต่หลังจากที่เขาพยายามโน้มน้าวโมติเวทผู้นำทั้งสี่อย่างเต็มที่แล้ว เขาก็ไม่สามารถทำให้ผู้นำอีกสี่คนเปลี่ยนใจได้เลยนายท่านตระกูลหลีผู้รู้สถานการณ์ปัจจุบันคือผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศดั่งคำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตระกูลเฉินสามารถแทนที่ตระกูลใช้ได้ในชั่วข้ามคืน สิ่งนี้ได้แสดงให้เห็นแล้วถึงความแข็งแกร่งของตระกูลเฉินแล้ว แม้ว่านี่จะไม่ใช่จุดแข็งที่แท้จริงของตระกูลเฉินก็ตาม มันก็สามารถแสดงให้เห็นว่ามีคนใหญ่คนโตที่หนุนหลังตระกูลเฉินอยู่ ผู้นำคนหนึ่งกล่าว ตระกูลเฉินตอนนี้ถึงแม้เราจะร่วมมือกันเราก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ใช่ครับจู่ๆผู้นำเฉินก็เชิญพันธมิตรทั้งห้าตระกูลของเรามา เห็นได้ชัดว่ามีการเตรียมตัวดีแล้ว ในการกลืนกินพวกเราเขาไม่ได้เป็นคนโง่ ถ้าเขากลัวพันธมิตรทั้งห้าตระกูลของเราจริงๆแล้วจะยอมให้เราโทรเรียกยอดฝีมือมาเสริมทัพเหรอ สมองน่ะมีไหม คิดสิคิด ผู้นำคนหนึ่งกล่าวตามตรง นายท่านตระกูลหลีเราไม่สามารถต่อต้านกับตระกูลเฉินได้เลย ยอมแพ้เถอะ มีเพียงยอมแพ้เท่านั้นจึงจะสามารถรักษาตระกูลของเราไว้ได้ มิฉะนั้นจุดจบของตระกูลใช่ก็จะเป็นจุดจบของเรานะ ผู้นำทั้งสองที่ขอร้องเขาต่างก็พูดออกมา หลีจืออกัดฟันด้วยความโกรธพลางกล่าว ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าผมจะลงมือกับตระกูลเฉินพวกคุณก็สนับสนุนแต่ตอนนี้เป็นไงล่ะในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้พวกคุณทุกคนก็มายอมแพ้ ผู้นำอีกสี่คนต่างก็ละอายใจแต่การแสดงของเฉินซิงไห่ในวันนี้ทำให้พวกเขากดดันอย่างมาก เพื่อที่จะรักษาตระกูลไว้พวกเขาจำใจต้องจำนน ในเวลานี้จู่ๆก็มีเสียงคำรามดังลั่นมาทางด้านนอก ขบวนรถเมอร์เซเดสเบนซ์สีดำหลายสิบคันวิ่งทะลวงเข้าไปในบ้านของตระกูลเฉินโดยตรง และเหล่าชายแต่งตัวภูมิฐานสี่ห้าคนก็รีบลงมาจากรถ ทว่าทันใดนั้นชายร่างกำยำจำนวนสองสามร้อยคนราวกับกองทัพทหารเสือก็พลันปรากฏตัวขึ้นด้านนอก ผู้นำแห่งพันธมิตรทั้งห้าตระกูลต่างตกใจเป็นพัลวันเมื่อเห็นฉากนี้ นายท่านตระกูลหลีนี่คือคนที่คุณโทรเรียกมาใช่หรือไม่ขอรับ มีคนถามด้วยเสียงสั่น หลีจืออส่ายหัวและพูดด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำว่า Mercedes-Benz S-Class ดูแล้วอย่างน้อยก็สี่สิบคัน ฉากอลังการเช่นนี้เกรงว่ามีเพียงแปดตระกูลแห่งเยนตูเท่านั้นที่ทำได้ แปดตระกูลแห่งยะเยนตูหรือ มีคนแปลกใจและถาม หรือว่าแปดตระกูลแห่งเยนตูกำลังจะลงมือกับตระกูลเฉินใช่ไหม เขาคือหงซิง ผู้นำคนหนึ่งกล่าวด้วยความตกตะลึงในทันใด ทุกคนจึงพบว่าเป็นหงซิงของตระกูลหงได้เดินออกจากรถ พวกคุณดูเร็วๆสิคนที่อยู่ข้างๆหงซิงเป็นผู้นำตระกูลซุน ซุนซี่ไม่ใช่เหรอ หลีจืออก็ชี้ไปที่คนข้างๆหงซิงและถาม โอ้แม่เจ้า เป็นซุนซี่จริงๆด้วย คนของตระกูลซุนนี่จะลงมือกับตระกูลเฉินจริงเหรอ ทุกคนอุทานออกมา มุมปากของหลีจืออยกขึ้นเล็กน้อย พลางเยาะเย้ย ดูเหมือนว่าเราจะได้ชมการแสดงที่สุดยอดแล้ว เรียกได้ว่าคนที่มีความสุขที่สุดในตอนนี้ก็คือเขา ถ้าไม่มีคนจากตระกูลซุนอีกสี่ตระกูลที่เหลือก็จะยอมจำนนต่อตระกูลเฉินแล้ว และพึ่งแค่ตระกูลหลีมันเป็นไปไม่ได้ที่จะสู้ตระกูลเฉินได้ แต่ตอนนี้ตระกูลซุนจากแปดตระกูลแห่งเยนตูอยู่ที่นี่แล้ว ตระกูลเฉินจะอยู่รอดได้หรือไม่นั้นยังเป็นคำถาม นายท่านตระกูลหลีนี่คือฟ้ากำลังช่วยเรา นายท่านตระกูลหลีฉลาดจริงๆเราควรร่วมมือกันจัดการกับตระกูลเฉินจึงจะมีโอกาสแข็งแกร่งขึ้น วันนี้เราจะเป็นผู้ชมมองดูมังกรและเสือต่อสู้กัน พันธมิตรทั้งห้าตระกูลจงเจริญ ตระกูลเฉินเป็นใครหน้าไหน คู่ควรที่จะต่อสู้กับพันธมิตรทั้งห้าตระกูลของเราเหรอ ผู้นำพันธมิตรทั้งห้าตระกูลที่เพิ่งกล่าวว่ายอมจำนนต่อตระกูลเฉิน ตอนนี้ทุกคนกลับเปลี่ยนใจ แม้ว่าหลีจืออจะรังเกียจนกสองหัวเหล่านี้ แต่เขาก็ไม่ไปกล้าเสียดสีเดี๋ยวมันหนี อย่างไรก็ตามเพราะพันธมิตรทั้งห้าตระกูลยังคงต้องการคนเหล่านี้เพื่อจะเติบโต ท่านผู้นำซุนท่านมาที่นี่ทำไม หลีจืออนำผู้คนออกไปด้วยท่าทีที่ประจบสอพลอ ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและกล่าว ซุนซี่เหลือบมองหลีจือออย่างเฉยเมยและหัวเราะอย่างเย็นชา หลีจืออพวกคุณยอมจำนนต่อตระกูลเฉินแล้วหรือ หลีจืออส่ายหัวอย่างรวดเร็ว ผู้นำซุนเป็นไปได้อย่างไร เราติดอยู่ที่นี่ด้วยแผนชั่วของตระกูลเฉิน ตอนนี้ผมให้ทางเลือกแก่พวกคุณไม่ก็ยอมจำนนต่อตระกูลซุนและมอบร้อยละห้าสิบของผลกำไรของตระกูลของพวกคุณให้ตระกูลซุนของผมทุกปี ไม่เช่นนั้นผมจะปฏิบัติต่อพวกคุณเหมือนกับตระกูลเฉิน แล้วทำลายล้างพวกคุณพร้อมกัน ซุนซี่พูดขึ้นทันใด เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้นำพันธมิตรทั้งห้าตระกูลต่างก็ตกตะลึง แม่งเอ้ยวันนี้เป็นวันโศกนาฏกรรมสำหรับพันธมิตรทั้งห้าตระกูลใช่ไหม ตระกูลเฉินเพิ่งขู่ว่าให้มอบทรัพย์สินครึ่งหนึ่ง และตอนนี้ตระกูลซุนก็ขู่ว่าให้มอบผลกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี ไม่ว่าจะเป็นตระกูลซุนหรือตระกูลเฉิน ดูเหมือนว่าจะเป็นทางตันของพันธมิตรทั้งห้า หงซิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ทางที่ดีพวกคุณควรรีบตัดสินใจ ไม่เช่นนั้นจะสายเกินไปถ้ารอให้ตระกูลซุนทำลายล้างตระกูลเฉิน แล้วค่อยมาเลือกถึงตอนนั้นก็สายไปแล้ว อ้อขอบอกไว้ก่อนว่าตระกูลหงได้ยอมจำนนต่อตระกูลซุนแล้ว เมื่อพวกคุณยอมจำนนพวกเราก็คือพี่น้องแล้ว หลังจากได้ยินคำพูดของหงซิงผู้นำพันธมิตรทั้งห้าตระกูลต่างก็ประหลาดใจ สถานะของตระกูลหงในเยนตูนั้นเปรียบได้กับตระกูลหลีแต่ทั้งสองตระกูลมีความขัดแย้งกันมาโดยตลอด สมาชิกของพันธมิตรทั้งห้าตระกูลก็เงียบไปครู่หนึ่ง ด้านหนึ่งคือตระกูลซุนที่เป็นหนึ่งในแปดของแปดตระกูลแห่งเยนตู อีกด้านหนึ่งคือตระกูลเฉินซึ่งมีคนใหญ่คนโตที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเลือกด้านไหนก็มีแต่สูญเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กล่าวง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเลือกฝ่ายไหนก็มีแต่สูญเสียไม่มีทางออกแต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่คุณจะต้องเลือกให้ถูกฝ่ายด้วย ว่าจะเลือกทีมเหย้าหรือทีมเยือนคุณต้องคิดให้ดี ไม่เช่นนั้นหากเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน บทที่เจ็ดร้อยยี่สิบยอมหรือไม่ถามใจคุณดู ในเวลานี้เฉินซิงไห่ก็เดินออกมาพลางมองไปที่ซุนซี่อย่างเฉยเมยและพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่ทราบว่าผู้นำตระกูลซุนมาที่บ้านของตระกูลเฉินของผมมีธุระอะไรหรือ ซุนซี่รู้สึกแปลกใจชอบกลเขาพาคนมาที่ตระกูลเฉินมากสักขนาดนี้แต่บนใบหน้าของเฉินซิงไห่กลับไม่ได้มีร่องรอยขอความกลัวเลยสักนิดแต่กลับมีรอยยิ้มที่ขี้เล่นให้เห็น ในขณะที่เขากำลังคิดทันใดนั้น หงซิงก็ตบเท้าก้าวออกมาพลางพูดด้วยวาจาที่หยิ่งผยอง ไอ้แก่เฉินซิงไห่เมื่อกี้แกเก่งมากนักไม่ใช่เหรอ แกยังบอกด้วยว่าถ้าอยากให้ตระกูลเฉินยอมจำนนก็ให้ผู้นำตระกูลซุนมาพูดคุยด้วยตนเองตอนนี้ผู้นำตระกูลซุนก็อยู่ที่นี่แล้วแกยังคงหยิ่งทะนงอยู่อีกหรือ เฉินซิงไห่ขมวดคิ้วทันทีก่อนหน้านี้ที่หงซิงมาโน้มน้าวให้เขายอมจำนน หยางเฉินได้บอกไปว่าหากต้องการให้ตระกูลเฉินยอมจำนนก็ให้ผู้นำตระกูลซุนมาด้วยตัวเองแต่ทว่าหงซิงได้ปรุงแต่งรสชาติใหม่ไฉไลกว่าเดิม อย่างไรก็ตามเฉินซิงไห่ไม่ได้กังวลและไม่ได้อธิบายอะไร เขายังคงมองไปที่ซุนซี่พลางพูดด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่าผู้นำซุนคุณหยางฝากบอกมาว่าถ้าตระกูลซุนยังต้องการมีชีวิตอยู่ ก็รีบพาคนของคุณไสหัวออกไปซะ มิฉะนั้นหลังจากวันนี้ไปเยนตูจะไม่มีตระกูลซุนอีก เมื่อเฉินซิงไห่กล่าวคำเหล่านี้จบ ผู้คนที่อยู่ในนั้นต่างก็เงียบลงไปในทันใด หลังจากตกตะลึงชั่วครู่หงซิงก็หัวเราะเสียงดังฉับพลัน ไอ้แก่เฉินซิงไห่เอ๋ยเฉินซิงไห่แกนี่มันช่างไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำจริงๆกล้ามาพูดกับผู้นำตระกูลซุนแบบนี้ได้ไง มึงเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม เชี่ย ในขณะที่อีกฝ่ายหลีจืออและพวกก็ตกตะลึง และความรู้สึกที่เฉินซิงไห่ให้พวกเขา มันดูลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆ หลีจืออฉลาดมากและจับประเด็นสำคัญในคำพูดของเฉินซิงไห่ได้ทันที คุณหยางฝากบอกมาคุณหยางเป็นใครวะศาสตร์ หรือว่าคุณหยางเป็นคนใหญ่คนโตที่อยู่เบื้องหลังตระกูลเฉิน ในเมื่อคุณหยางในปากของคุณเก่งขนาดนี้ คุณก็บอกให้มันไสหัวออกมาสิมาพูดคำเหล่านี้ต่อหน้าผู้นำซุนหน่อย หงซิงกล่าวอย่างเย้ยหยัน ทว่าทันใดนั้น ผัว โอ้ย ตุบตุบตับตับ แต่ว่าทันทีที่หงซิงพูดจบเขาก็ถูกซุนซี่ตบหน้าและถีบอย่างรุนแรง แม่งมึงอยากตายเหรอ อยากตายก็ตายคนเดียว อย่าลากกูลงไปในนรกด้วยเชี่ย คุณหยางเป็นคนที่ขยะอย่างแกสามารถดูถูกได้เหรอ ในตาของซุนซี่เต็มไปด้วยความกลัว และหลังจากตบหงซิงเสร็จเขาก็เตะหงซิงอีกครั้ง ในขณะนี้ทุกคนเงียบกริบและคำพูดของซุนซี่ฟังเหมือนมนต์ขลังก้องอยู่ในหูของทุกคน หลังจากที่ซุนซี่ตบหงซิงเขาก็วิ่งเหยาะๆไปที่หยางเฉินอย่างรวดเร็ว คุณหยางคุณอยู่ที่นี่ได้ไงครับ ซุนซี่พยักหน้าอย่างประจบสอพลอและถามด้วยท่าทีที่เคารพนับถือ หงซิงที่ได้จำนนต่อตระกูลซุนแล้ว สีหน้าดูน่าเกลียดอย่างยิ่งและในขณะเดียวกันก็มีความหวาดกลัวแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา หลังจากที่ตระกูลใช่ถูกทำลายล้างและถูกแทนที่โดยตระกูลเฉิน มีข่าวลือในเยนตูว่าตระกูลเฉินซึ่งเป็นตระกูลจากเมืองอื่น ได้เข้ามาแทนที่ตระกูลใช่ได้เพราะมีคนใหญ่คนโตอยู่เบื้องหลัง วันนี้แม้แต่ซุนซี่ผู้นำตระกูลซุนหนึ่งในแปดตระกูลแห่งเยนตูก็ยังแสดงความเคารพต่อหยางเฉินเช่นนี้ และก่อนหน้านี้ที่เขามาที่ตระกูลเฉินเพื่อเกลี้ยกล่อมให้พวกเขายอมจำนน ตัวเองก็ยังเห็นหยางเฉินและเฉินซิงไห่นั่งอยู่ด้วยกันในตำแหน่งหลัก ตัวอย่างทั้งหมดบ่งชี้ว่าหยางเฉินเป็นคนใหญ่คนโตที่ลึกลับที่อยู่เบื้องหลังตระกูลเฉิน เมื่อคิดถึงตรงนี้หงซิงก็อ่อนแรงไปทั้งตัวเดินโซเซกลัวจนฉี่ราด ไม่เพียงแต่หงซิงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงตระกูลพันธมิตรทั้งห้าที่นำโดยหลีจืออต่างก็ตกตะลึงในขณะนั้น นั่นคือผู้นำตระกูลซุนหนึ่งในแปดตระกูลแห่งเยนตูเชียวนะ ในสายตาของพวกเขาเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่อยู่อันดับต้นๆแล้ว ในเวลานี้ต่อหน้าหยางเฉินเขากลับมีท่าทีประจบสอพลอราวกับว่าเขากลัวหยางเฉินมาก หยางเฉินเหลือบมองซุนซี่และเยาะเย้ย ผู้นำซุนคุณนี่ไม่ธรรมดาเลยนะนำคนมามากขนาดนี้คุณวางแผนที่จะทำลายล้างตระกูลเฉินเหรอ ซุนซี่ตกใจมากจนทั้งตัวสั่นไปหมด ส่ายหัวอย่างรวดเร็ว คุณหยางถ้าผมรู้แต่เนิ่นๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลเฉินกับคุณ ให้ความกล้าผมแค่ไหนผมก็ไม่กล้าพาคนมาที่นี่หรอก หลังจากพูดจบเขาตะโกนอย่างโกรธเคืองต่อผู้แข็งแกร่งของตระกูลซุนที่ถูกเขาพามาอยู่ข้างหลังเขา ยังยืนซื่อบื้ออยู่ที่นี่ทำไม ยังไม่รีบไสหัวออกไปอีก ครั้งที่แล้วที่เขาพาคนไปที่ตระกูลเย่ ได้ถูกหยางเฉินกักขังกลุ่มผู้แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลซุนโดยตรง ผู้แข็งแกร่งที่ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เขากลัวว่าหยางเฉินจะกักตัวพวกเขาไว้อีกครั้ง แต่เมื่อทุกคนกำลังจะถอนตัวหยางเฉินก็พูดขึ้นทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ในใจของซุนซี่กระตุกทันใดและเขาถามอย่างกังวลว่า คุณหยางคุณต้องการให้พวกเขาอยู่ต่อเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้คุณหรือ หยางเฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณพูดถูกผมจะขอยืมใช้พวกเขาสักพักได้ไหม ซุนซี่เกือบจะร้องไห้ คุณหยางผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วปล่อยผมสักครั้งเถอะ หยางเฉินยกคิ้ว อะไรวะ เวรผมแค่ยืมคนไม่ได้ฆ่าคุณซะหน่อยหูฝาดเหรอ ทุกคนตกตะลึงงันเมื่อเห็นท่าทีที่ต้อยต่ำของซุนซี่ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่แปดตระกูลแห่งเยนตู กลายเป็นคนที่ถูกเด็กหนุ่มรังแกได้ง่ายจัง คุณหยางคุณต้องการยืมกี่คนครับ ซุนซี่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะจากไปอย่างปลอดภัย หยางเฉินกวาดมองหยางเฉินก็พอจะรู้ว่าซุนซี่นำคนมากี่คน มีสามร้อยคนเต็มๆ ผมไม่อยากทำให้คุณลำบากใจขอยืมคนสองร้อยคนจัดให้ผมด้วยและผมจะคืนให้คุณทันทีเมื่อใช้เสร็จ หยางเฉินกล่าว เดิมทีซุนซี่คิดว่าหยางเฉินจะแย่งทั้งสามร้อยคนไป แต่เมื่อเขาได้ยินว่าเขาต้องการเพียงสองร้อยคน เขาก็โล่งอก ได้ครับในเมื่อคุณหยางเอ่ยปากขอยืมแล้ว ผมจะให้คุณยืมสองร้อยคนไม่คิดดอก แต่ผมอยากรู้ว่าคุณหยางจะใช้คนกลุ่มนี้กี่วันครับ ซุนซี่กัดฟันร้องให้พลางถาม ไม่ว่ายังไงคุณก็เป็นถึงผู้นำตระกูลซุนหนึ่งในแปดตระกูลแห่งเยนตูทำไมถึงชักช้ายิ่งนัก ก็แค่ยืมสองร้อยคนจากคุณไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณไม่เต็มใจก็ปฏิเสธไปผมก็จะไม่บังคับคุณ หยางเฉินกล่าวด้วยสีหน้าไม่พอใจ ซุนซี่รีบส่ายหัว คุณหยางใจเย็นๆผมไม่มีเจตนาอื่นผมแค่ต้องการดูว่าคนเหล่านี้เพียงพอหรือเปล่าเฉยๆ ทำไมหรือ ถ้ายังไม่พอคุณจะให้ผมยืมเพิ่มอีกเหรอ หยางเฉินถามยิ้มยิ้ม ซุนซี่อยากจะตบปากตัวเองจริงๆแซงทำเป็นใจกว้างอะไรของมึงเนี่ยเชี่ย คุณหยางบอกตามตรงนะคนทั้งสามร้อยคนเหล่านี้เป็นผู้แข็งแกร่งทั้งหมดของตระกูลซุนแล้ว หากยืมให้คุณอีกตระกูลซุนจะล่มสลายแน่ๆครับ ซุนซี่กล่าวด้วยใบหน้าขมขื่น เอาละละคุณนี่มันขี้เหนียวจริงๆแค่ผมยืมคนจำนวนสองร้อยคนเองไม่ใช่เหรอ รีบพาที่เหลือไสหัวออกไปซะ หยางเฉินโบกมือและกล่าว ซุนซี่กล้าที่จะอยู่ต่อไปได้อย่างไร พาคนหนึ่งร้อยคนออกไปและอีกสองร้อยคนที่เหลือถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ผู้นำซุนผมขอไปกับคุณด้วย หงซิงเห็นซุนซี่รีบเดินจากไปไกล เขาเพิ่งดึงสติกลับมาได้และไล่ตามเขาไปอย่างรวดเร็ว ผมอนุญาตให้คุณไปหรือยัง เสียงของหยางเฉินก็ดังขึ้น ขาของหงซิงอ่อนหวบลงและเขาเกือบจะล้มลงทันที คุณหยางผมเป็นแค่ทูตผู้เจรจาได้โปรดอย่าทำอะไรผมเลยครับ หงซิงกล่าวอย่างสั่นเทา หยางเฉินเมินเฉยหงซิงจะไปก็ไม่กล้าอยู่ต่อก็ไม่เอา ในชั่วขณะหนึ่งพันธมิตรทั้งห้ารวมถึงตระกูลหงทั้งหมดหกตระกูลก็อยู่ที่นี่ หยางเฉินมองไปที่ฝูงชนเอ่ยถามว่าเมื่อกี้ผมให้เวลาพวกคุณคิดครึ่งชั่วโมงทุกคนน่าจะตัดสินใจได้แล้วใช่ไหม วางแผนที่จะส่งมอบครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินออกมาและยอมสวามิภักดิ์ หรือยอมถูกทำลายโดยตรงเลือกเอา